กับวันนี้นะคะข้าวไข่เจียวท็อปปิ้งเป็นเบคอน chili jam นะคะอ่ะขอฟังเสียงอีกรอบค่ะเชฟค่ะ
เบคอน chili jam ครับ
เป็นไงล่ะ ทุกคนตบมือเลยเนี่ยเป็นไงล่ะนะคะเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวจะเข้าไปอยู่นะคะข้างๆเชฟนะคะทุกคนไม่ต้องอิจฉาหนูนะ เอาละค่ะ ขั้นตอนแรก อันนี้ก็คือ เชฟลง เจียวเบคอนก่อนเลยนะคะขั้นตอนอันนี้ทุกคนค่ะดูแล้วสามารถไปประกอบอาหารตามได้เลยใช่ไหมคะเชฟยากไหมคะ ไม่ยากโอเค อ๋อใช้เวลานิดหน่อยนะคะประมาณ2 ปีเอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่นะคะก็คือไม่ยากนะคะเชฟบอกเลยว่าไม่ยากแน่นอนนะคะไม่ยากไม่ยาก
ให้เบคอนเอาน้ำมัน
โอเค
ฮะขั้นตอนแรกก็จะให้เบคอนนี่เอาน้ำมันออกมาก่อนนะครับ
โอเคไหมเอาทำไมทุกคนยิ้มหวานล่ะ เชฟยิ้มให้ตายละแหมหนูก็เก้ออยู่ตั้งนานเขินเลย เดี๋ยวเชฟต่อได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นการรอให้เบคอนสุกหรือยังไงคะเชฟใช่ไหมคะให้สุกแบบได้ที่ อ๋อให้คลายน้ำมันนะคะขั้นตอนนี้ ทอดไปเรื่อยๆ โอเคทอดไปเรื่อยๆนะคะ
Basically, who can't understand Thai? <laughs> A little bit, yeah, a little bit. So what I'm doing here, I'm cooking bacon chili jam. First part of it, I just heat up the bacon, just so that the bacon release the fat. Just keep on cooking until it's rather crispy. At the moment, just frying on fat. อันนี้ดังกว่าใช่ไหมครับ It would take a while, the first stage, because I have to slowly cook the bacon. And this is the longest one, I promise. <laughs> But it always starts to getting a bit clear. So that's a good sign. So it won't take too much time, I promise. I'll try.
คุณภาพใช่ไหมครับ เราพูดตามเนื้อผ้านะครับเชฟ
ตามคุณภาพครับ ร้านผมก็เลือกมรกตครับ
ก็เหมือนตามสโลแกนนะครับ รับรองจะติดใจ
<laughs> มากินร้านผมก็ได้นะ ติดใจแล้ว ฮะ ผมอยู่แถวร้านผมอยู่แถวคลองสานครับ
แล้วเราจะเป็นแบบสัมภาษณ์คู่เลยไหมคะพี่โฟนนี่ <laughs> เป็น feel สัมภาษณ์คู่ไปเลย
คือผมทำเผ็ดได้นะแต่ผมกินเผ็ดไม่เป็น
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้เผ็ด
อ๋อ โอเคเชฟของเราก็คือไม่กินเผ็ดค่ะไม่กินเผ็ด
แต่ทำให้กินนะครับ
เฮ้ยแต่หอมมากๆเลย
ทำเผ็ดให้กิน
หอมมากๆอ๋อถ้าเกิดว่าคนที่ไม่กินเผ็ดอะค่ะเชฟขาเราจะแก้ปัญหาโดยการ
พริกน้อยกว่านี้ครับ
อ๋อให้พริกโอเคพริกน้อยกว่านี้โอเคค่ะขอบพระคุณมาก
อารมณ์ที่ไม่กินเผ็ดก็คือให้มันพอมีรสชาติใช่ไหมครับเชฟใส่ไปให้มันพอมีรสชาติเผ็ดหน่อยสักนิดหนึ่ง
อ่า แต่นี่คือแบบว่าถ้าเกิดว่าบังเอิญหนูทำแบบพริกตกลงไปแบบอุ๊ยมันวืบลงไปนะคะเชฟแล้วมันเผ็ดทำไงเดี๋ยวเชฟก็จะบอกหนูว่าน้องก็ตักออกสิครับ <laughs> เจ็บรอบสองที
จริงครับ
อ๋อจริงโอเคโอเคตามนี้โอเคนะทุกคน ไม่งงนะคะ โอเคจบโอเคชัดเจนเนาะจบที่หนูเบาที่สุดแล้วนะโอเค ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าต้องอร่อยแน่ๆเพราะกลิ่นหอมมากๆเลย โอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โดนเข้าไปหลงรักเชฟขึ้นมาทันทีเลยสิ
มีความเผ็ด
อ่ะค่ะ
มีความเผ็ดแล้วก็มีความ
จ้ะ
แปลกคือจะบอกว่าหวานก็ไม่หวาน
อ่า
เปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยว
อ่าฮะค่ะ
มันเค็มก็ไม่เค็มมันรสชาติมันอยู่กลางๆเหมือนที่เชฟบอกมันกลมๆอะครับ
อ๋ออยู่กลางๆก็คือทาน
ใช่มันจะกลมๆแต่ว่ามันจะมีรสชาติโดดที่สุดคือความเผ็ด
ความเผ็ด
เผ็ดโดดมาเลย
เผ็ดโดด
แต่เดี๋ยวคิดว่าน่าจะเกิดใส่กับไอเนี้ยไอเบคอน
อ่า
มันน่าจะลงตัวแล้วพอดี คิดว่า
อ๋อเหมือนเป็นการแบบว่า
ใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
กลมกล่อมพอดีอ่ะโอเคอุ๊ยหนูหิวเลยหนูขอชิมคนแรกได้ไหมอะคะพี่ <laughs> หนูขอชิมคนแรกเลยได้ไหมอะ
โอ้แต่
อะไรนะ เมนูของเชฟสิคะเอาไหนชื่อเมนูอะไรคะถ้าเกิดว่าพูดชื่อเมนูถูกหนูให้ชิมคนแรกอ่ะสามสิ โอเคจบละ
มันจะโดดแต่ว่าเนี้ยสิ่งที่จะทำให้เผ็ดไม่โดดก็คือน่าจะเป็นเบคอนที่ใส่ลงไป
เบคอนอ๋อก็คือเบคอนจะมาดับความเผ็ดนั้น <laughs> เห็นไหมของอร่อยของอร่อยต้องแบบนี้
นี่แหละครับ
<laughs> เป็นไง ของแซ่บเป็นอย่างนี้เลยนะ
เนี่ยอารมณ์เหมือนผมชอบกินแกงใต้ไหมผัดพริกแกงนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ผัดทีนึงก็ต้องมีฮัทเชย
นั่นแหละแปลว่าอะไรคะพี่พลการที่เราใช่นั้นแปลว่า
อร่อยไงอร่อยไง
ถูกต้องอันนี้เจริงนะทุกคน
อ่ะเมนูผัดกะเพราอย่างเงี้ย
โอ้โหจานกระชำ
ลองดูร้านไหนถ้าเกิดสมมติเราไม่จามเฉยๆแต่ถ้าเกิดเราร้านไหนเราจามเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่านั่นแหละของจริง
อ่ะ เฉยๆ โอ้โหนั่นแหละ ของแท้
ครับ
ของแท้เลย
ถูกไหมถูกไหม
ใช่ไหมของอร่อยก็ต้องแบบนี้แหละนี
อ่ะเห็นไหมพอใส่เบคอนไปปุ๊บกลิ่นในเผ็ดมันจะแบบเบาลงมา
่ ใช่ใช่จะ drop ลงมานิดหนึ่งอุ้ยแต่ว่ายังคงความหอมอยู่นะคะพี่โฟน โอ้ยังคงความหอมอยู่นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาละเอาละ
กำลังจะได้กินกันนะครับทุกคน
ทุกก็คือคนละกรึกสองกรึกกลืนน้ำลายกันฉ่ำเลยรอแป๊บเดียวนิดเดียว
อร่อยมากค่ะ
ไอ้
มีครบทุกรสค่ะ ทั้งเค็มทั้งหวานทั้งเปรี้ยว
โอ้ เนี่ย
โอเคถือว่ากลมกล่อม
นี่ล่ะ ท
กลมกล่อมครับ
ีมงานที่เชฟต้องการ
มาทุกคนและนี่ครับ เมนูนี้เบคอนดงพญาไฟ
เบคอนนมอย่าไป
กับไข่เจียวปูทอดด้วยน้ำมันมรกตสุดยอด ยิ้มหน่อยนะครับ1 2 3นี่ด้วยนะครับ
อ่า
ขอนะครับขอหนึ่งรูปนะครับ
ขออีกรูปหนึ่ง แบบส่งตรงจากมือเชฟ
1 2 3
แชะแชะ
สวยงาม